โหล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 ช่องของเรามีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการจะ support กันโดยตรงก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้นะครับ ตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลย โอเคครับทุกคนวันนี้อยู่กันในแบบ Anime Adventure นะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการสอนวิธีโซโล่ดันสุคุนะหรือดันนิวนั่นแหละครับโดยใช้แค่ตัวละคร3ตัวนะครับซึ่งมี ยูโนะแอสตาแล้วก็โกโจนะครับ ส่วนวิธีที่จะลงยังไงอะ ไปดูกันเลยครับ โอเค ซึ่งจุดที่เราจะเล่นนะครับจะเรียกว่าจุดโซนด้านหน้าแล้วกันเนาะ ก็คือจะเล่นบริเวณโซนนี้ครับ มา อย่างแรกเลยสิ่งที่จำเป็นฟาร์มเงิน เราจะใช้เป็นวิธี วางเงิน2 wave 3 wave แล้วก็เราจะวางโยโนะ เดี๋ยวอีก wave ครับอีก wave จะวางโยโนะประมาณตรงนี้โอเค แต่ ใครจะวางตอน wave 3เลยก็ได้นะครับจะไม่วางตัวเงินก็ได้นะวางเป็นตัว damage เลยก็ได้ครับ แต่เดี๋ยวพี่จะวางเป็น เงินก่อนแล้วก็ มอนมันจะเดินมาถึงประมาณจุดนี้ครับ นี่ประมาณตรงนี้แล้วมันจะจบ wave เนี่ยแล้วเราก็วางตัวเงินได้ โอเค แต่ถ้าให้แนะนำนะพี่ว่าวางตั้งแต่ขึ้น wave 3มาแล้ววางตัว damage เลยน่าจะดีครับ แล้วก็เดี๋ยวรอจบ wave อัพไประหว่างที่ได้เงินมาเราก็อัพไปแล้วก็พี่จะวางเป็นแอสตาเพื่อคุมด้านหลังไว้1ตัวครับเอาไว้กันหลุด wave แรกๆเราก็จะปล่อยให้แอสตากับยูโนด้านหลังเขาได้ทำหน้าที่ของเขาไปครับ ได้เงินมาก็เอาไปวางด้านหน้าก่อน1ตัว แล้วเป็น ตีแอร์ไว้โอเค ก็อัพตรงเงิน อัพด้านหลังขึ้นมาขั้นหนึ่ง damage 5,000โอเค
โอ้ ดูนี่สิ เต้ดูผลงาน Beautiful แค่ไหน
อัพเงินต่อนะครับ ระหว่างรอแล้วก็ พี่จะย้ายมาวาง เป็น แอสตราด้านหน้าตัวหนึ่ง เพื่อที่จะตัด damage ไปให้ด้านหลัง
บอกเลยไม่ดูกูพลาด
โอ้อัดคลิปอยู่ อ๋อ โอ้โห สร้างซะใหญ่เลย ถึงตอนนี้เรา จะอัพบ้านเงินขั้นหนึ่งหรือว่าอัพไปอัพ ตัวก็ได้แต่พี่แนะนำให้อัพบ้านเงินครับเนี่ยแล้วเราจะได้ เงินมาอัพอีก2ขั้นได้ แล้วก็ด้านหน้า อัพเป็นแอสตราครับ นี่ ส่วนตัวด้านหลังเราจะเอาแอสตราไว้แค่ขั้นแรกกับ โยโนที่อัพขั้นหนึ่งนะครับผม เราจะมาวางด้านหน้าต่อ เฮ้ย อันนี้ลืม ต้องอัพแอตตาด้านหลังขั้นหนึ่งดีกว่า เพื่อรับบอสที่ damage เลือด10,000อ่ะ เนี่ยได้ ก็ อัพเงินไป2ขั้น โยโน วางโยโนะกันหลังเพิ่มอีกตัวหนึ่ง โอเคเว็บเคลียร์แล้วก็วาง อันนี้ เราไม่ต้องสนใจตัวอันนั้นละ แล้วก็นี่ พอถึงเว็บนี้เราจะวางเป็นโกโจครับ อย่าลืมว่าเว็บ10วางโกโจนะ นี่ โอเค อัพตัวหลังขึ้นไป ขึ้นมา อัพขึ้นมา โอเค กดหยุดเวลาให้ตัวข้างหลังทำ damage ใครจะเลือกเล่นแต่จุดตรงนี้เลยก็ได้นะครับ แบบอัดตัว damage ลงตรงนี้ให้หมดเลยก็ได้ครับ หรือจะเลือกมาเล่นแบบด้านหน้าอย่างนี้ก็ได้ครับ อันนี้แล้วแต่สะดวกเลย แต่แนะนำให้ใช้วิธีการอัพแบบเดียวกันนะ โอเคแล้วเดี๋ยวจะอัพเป็น ด้านหลังไว้ มาหน่อย แล้วก็ buff โกโจแนะนำให้เอาไว้กดตอนที่แบบเราคิดว่าเอ้ยมอนมันจะหลุดระยะหรืออะไรอย่างเงี้ย เอาไว้กดช่วงนั้นน่าจะดีกว่านะครับ คือเราไม่ต้องแบบกดมันบ่อยๆอ่ะ แค่เก็บไปใช้ตอนที่จังหวะคิดว่าเอ้ยมอนจะหลุดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย โอเค เนี่ยพอเข้าเว็บ11หรือ12เราจะเริ่มเล่นได้สบายครับ แต่ถ้าใครกลัวว่าเอ้ยช่วงแรกจะต้านไม่อยู่ แนะนำให้เล่นตรงจุดนี้เลยครับนี่ เล่นตรงบริเวณนี้อย่างเดียวอ่ะมันจะสบายครับเนี่ยตรงรอบตรงเนี้ย ไม่ต้องกลัวว่ามอนมันจะหลุดมาหรือว่า อะไรยังไงเลยคือจุดเดียว สามารถ เคลียร์ได้ทุกอย่าง โอเคหลังจากนี้เราอัพ ยูโนะกับยูโนะทั้งสองตัวด้านหน้าเป็นขั้น4นะครับ แล้วเราก็จะเอาไปขั้นนี้ เราจะมาเน้นเป็นแอสตรานะครับเพื่อที่จะให้มันทำ damage หลักจะอยู่ที่แอสตราครับ ยกความเหนื่อยแอสตราพูดง่ายๆเลย เนี่ยถ้าคิดว่ามอนเลือดเยอะไปใช่ปะก็กดหยุด ให้มันตีครับ เราเลือกตัวด้านหลังเป็นตีสตรองไว้แล้วกัน นี่ เนี่ย คือเนี่ยหลุดไปเราไม่ต้องห่วงเพราะข้างหลังเรามีตัวรับอยู่ โอเค แล้วเราก็ ถึงเว็บ15เราก็จะไปขาย บ้านเงินของเรา ก็ เดี๋ยวพี่จะรออัพ ตัวที่เลือกเป็น strong ไว้ขึ้นเป็นขั้น7เพราะมันจะได้ทำ damage หนักใส่บอสหรือตัวที่แบบเลือดเยอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วเรานี่ ไม่อยากให้หลุดเลนก็กดหยุดไว้ โอเค แล้วก็เจ้าบอสของเรา บอสมี2ร่างนะ ตีไม่ถึงย้ายที่ให้น้อง ยังไงก็ตายครับ ต่อให้เราไม่ขายตัวหน้ามาแล้วมาวางเนี่ย มันก็ไม่รอดพ้นจากตัวข้างหลังครับนี่ วิธีง่ายๆเลย โอเค